สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานผักสลัดเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บแบบง่ายนะคะ เก็บได้นานที่สำคัญนะคะ ยังคงความสดไว้ได้นานเลยค่ะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปดูนะคะ วิธีการเก็บผักสลัดค่ะ ได้นานแน่นอนค่ะ หลังจากเราซื้อผักสลัดหรือผักกรีนโอ๊คมาจากตลาดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราเลือกค่ะ ใบไหนไม่ดีนะคะ ให้ทำการเด็ดออกได้เลยค่ะ ในส่วนของลำต้นนะคะ อย่าเพิ่งนำไปล้างนะคะ ส่วนของรากเขานะคะ รากเขาแบบนี้อย่าตัดออก อย่าตัดออกเด็ดขาดเลยนะคะ รากนี้มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำรากนี่แหละค่ะ ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งซื้อมาสองต้นนะคะ จะทำการล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ แต่ในส่วนของลำต้นไม่ต้องล้างนะคะ ล้างเฉพาะรากค่ะ ตัวช่วยของเรานะคะก็คือแก้วน้ำนั่นเองค่ะ ให้ทำการเติมน้ำลงไปในแก้วนะคะ ครึ่งแก้วก็พอแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็นำต้นกรีนโอ๊คหรือว่าต้นผักสลัดของเราใส่ลงไปในแก้วค่ะ เบามือนิดนึงนะคะ ระวังส่วนใบอย่าให้ช้ำค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตน้ำในแก้วค่ะ ให้ท่วมรากเขาเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้หาถุงหิ้วนี่แหละค่ะ ที่สะอาดและแห้งนะคะ คลุมลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยรัดหนังยางสองเส้นนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ รัดหนังยางแบบนี้สองเส้นนะคะ ในส่วนของปลายถุงนะคะ ให้ทำการเก็บปลายถุงค่ะ เพื่อไม่ให้เกะกะนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองต้นเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ใช่แล้วค่ะ นำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ผักนะคะยังคงความกรอบนะคะ ลองดูเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สามารถเก็บได้ถึงหนึ่งสัปดาห์เลยล่ะค่ะ เวลาจะทานค่อยนำมาล้างนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ